ดีดี ดีดี ดีกินข้าวอิ่มแล้วมาดีนะ โด
ไปดูเด็กๆนะครับผม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวให้ข้าวไปละ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรของของ อ๋อหมูเหรอ อ๋อนี่ข้าวหมู มานางกำลังเตรียมข้าว อาหารฮะน้องหมูน้องหมู โดอิ่มแล้ว กฐินกฐินวันที่หนึ่งพฤศจิกายน มาร่วมบุญกันนะครับ หมู น้องหมูน้องหมู น้องหมู หมูมาละมาละ
เอาไงเอาไงเอาไง
มาละมาละ
เอาไง
มาแล้ว
กินไหม
อืม
อ่าอันนี้อันนี้ต้อง
เนี่ย
เป็นไร
ทำไมงอน มันไม่กินละลูก
เป็นไร
กินแล้วกินแล้วหมูกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวลีลาลีลาก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยกิน
เดี๋ยวลีลาครับผม อย่างนี้ประจำครับผม
ประจำเนี่ย อ่านกดาว สวยงามมากเลย ดอก นี่ครับบรรยากาศ สุดยอดเลยในบรรยากาศที่บ้านหอฝันของอีลาเรา สวยงามจริงๆ เย็นนี้ก็เจอกันที่บ้านแพงนะครับไปให้กำลังใจอีลา กันเยอะๆ ลาจะได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีๆ ให้เราได้รับได้ชม ฝนก็จะมาแล้วครับวันนี้ มืดเลย บ้านแพงคงจะปลอดฝนนะครับวันนี้ไม่มีฝน มาดูเด็กๆเด็กๆเหลือห้านะครับพ่อการชัยเอาไปหนึ่ง เสียนนท์ เสียนนท์ รับไปหนึ่งตอนนี้เหลือห้าเด็กๆมีห้า เอ๊ เด็กๆจ้า อะไร เดี๋ยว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  น้องแบ่ น้องแบ่มีสอง แบ่ น้องแบ่ บรรยากาศดีมากครับ ไกลๆนั่นก็เป็นที่อยู่ ของตูลูแมวอีหลา โอ้บรรยากาศสุดยอดนะครับ สวยงามจริงๆเลยบรรยากาศ บรรยากาศเลยสุดยอดจริงๆ บ้านหอบฝัน นี่กรง นี่จะเป็น กรงเก่าตอนดีดี คลอดลูกนะครับเนี่ยตอนนี้ทำใหม่แล้วเด็กๆก็เหลือแค่ห้าตัวแล้ว ก็ลุงเดียก็ ดูแลเป็นอย่างดี ตอนนี้ก็อยู่แค่ ลุงเดีย กับป้านางครับที่ดูแล เด็กๆดูแลบ้านให้หลา ก็ กฐินก็เจอกันนะครับกฐินวันที่หนึ่งพฤศจิกามาร่วมบุญกันเยอะๆนะครับที่บ้าน ที่วัดหนองคู อำเภอเมืองศรีสะเกษ พ่อเอกแม่หน่อยอิลาเป็นประธาน กฐิน บรรยากาศสวยมากครับ ข้าวเขียวกระจี บรรยากาศที่สุดยอดจริงๆ นี่ครับเป็น ที่ลาวิ่งออกกำลังกายเช้าเย็นช่วงที่ พักวงปิดฤดูกาลครับ มาให้กำลังใจ อีหลากัน เยอะๆนะครับเย็นนี้ พ่อแม่ Fc นะครับบ้าน บรรยากาศบ้านหอบฝัน ถูกใจก็คือ บ้านโมเดิร์นหอบฝันน้อยของพ่อเอกนะครับ ก็ คงต้องสั่งจองสักหลัง เอาไปไว้ที่ ชุมพวงโคราชไว้กลับมาจากเชียงใหม่ไว้พัก มาพักผ่อน สวยมากครับบ้านหอบฝันของอีหลา ครับบรรยากาศโดยรอบ สวยงามทุ่งข้าว เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นบ้านที่ อีหลาสร้าง ขึ้นมาเพื่อ ให้พ่อพ่อแม่แม่ Fc ที่มาได้ พักได้ มีที่พัก ครับ สวยงามกับบรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็จะท้องฟ้าก็จะดูครึ้มๆหน่อย เดี๋ยวก็อีกสักพักก็จะเดินทางไปที่บ้านแพงแล้วนะครับ ไปให้กำลังใจอีหลาเอาของไป ฝากของ ฝากจากเชียงใหม่นะครับมี พักมีห้องน้ำ <laughs> นะครับ ขอมากันเยอะๆนะครับกฐินถ้าใครมีเวลาก็มาร่วมบุญกัน เยอะๆร่วมบุญกับอีหลากัน พ่อเอกแม่หน่อย คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ ช่อง Fc อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เจอกันที่ ทีนี้เจอกันที่สนามกีฬากลางบ้านแพงไปให้กำลังใจลากันนะครับสวัสดีครับ